กุ้งมังกรตัวเป็นๆเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะคะสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้ กุ้งมังกรตัวเป็นๆนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บ่อพักกุ้งของอกุ้งเผานะคะ กุ้งตอนนี้บางๆแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะเข้าอีกทีตอนเย็นจ้า นี่ปูตัวใหญ่ๆของเรานะคะ ตัวเป็นๆนะคะ นี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ5ขีดนะคะ ดูเลยกล้ามโตๆตัวใหญ่ๆ เลยนะคะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ นี่ปลาเก๋าของแท้เลยนะคะ ดิ้นๆเป็นปลาทะเลนะคะ ร้านเราใช้ตัวเป็นๆเลยนะคะ ปลากระพงตัวเป็นๆสดๆเนื้อแน่นๆของเรามาเรียบร้อยแล้วนะคะปลากระพงของเรามาเรียบร้อยแล้ว
ปลาทับทิมของเราตัวเป็นๆเลยนะคะ
ปลาช่อนเราก็ตัวเป็นๆนะคะ แมงดาทะเลเรามาแล้วนะคะ แมงดาทะเลเรามาแล้วนะคะ หอยหวานของเราก็พร้อมให้บริการนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เราก็จะจัดเครื่องเคียงจัดแน่นจัดเต็มแบบนี้กันเลยทีเดียวค่ะ